สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของยิ้มนะคะ วันนี้ยิ้มจะพามาชมรถ พี พี วี กันนะคะ จะมี Fortuner Isuzu Mu X นะคะ มีให้เลือกค่อนข้างที่จะเยอะเลย ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกับคันแรกนะคะ ไปกันจ้า ยิ้มพามาดูนะ คันนี้ราคาดี ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะพี่นะ คันนี้ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ทะเบียน แปดสามหกสี่ นะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ นี่ไฟตัดหมอกมีให้อุปกรณ์ทุกอย่างครบนะคะ นี่ แต่คันนี้ติดจองไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้ Fortuner ราคานะคะ หนึ่งล้านห้าหมื่นบาทนะคะ Toyota Fortuner นะ น้องจะเป็นสีดำนะคะ ออปชันนะคะ ไฟโปรเจคเตอร์ แล้วตรงนี้ไฟจะมีไฟ Daytime Running Light ให้ด้วยนะคะ ล้านกับห้าหมื่นเป็นปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์รถอยู่ที่ ห้าหมื่น กิโลนะคะอ่ะ เรามาดูออปชันนะคะ ออปชันนะคะ อันนี้ไมล์แท้เดิมโรงงานนะคะ ออปชันพวงมาลัย multifunction นะคะ เบาะปรับไฟฟ้า อ่า เกียร์ออโต้ แอร์ออโต้นะคะ คันนี้ก็จะผ่อนอยู่ประมาณหมื่นปลายๆนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย ขอคนที่มีรายได้ ห้าหกหมื่นบาทขึ้นไปเลยนะคะ สี่หมื่นก็ผ่อนได้แล้วนะคะ รายได้นะคะ ออปชันแอร์ครบทุกจุดนะ เป็นรถเจ็ดที่นั่งเลย คันนี้สวยๆ คมๆนะคะ ถ้าพี่ๆชอบ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หก นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงที่จับเนี่ย จะเป็นของ จี อาร์ Sport เนาะ นี่ชุดแต่งมีบันไดให้ครบนะคะ สวยมากนะคะ ชุดแต่งของเขาคันนี้คมมากเลยค่ะนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง Fortuner นะคะ เดี๋ยวบอกรุ่นนะคะ เป็นตัว เอ่อ สองจุดสี่ นะคะ ต่อมาคันนี้เลยทะเบียน สี่เก้าแปดสี่ Fortuner เรามีให้เลือกเยอะนะ นี่ไฟ แอล อี ดี นะคะ Daytime Running Light ให้นะคะ กระจังหน้าสวยๆ คมๆ นะคะ คันนี้ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะ Fortuner นะคะ เอ่อ เป็นตัว Legender นะคะ สองแสน เอ่อ เป็นตัว สองจุดแปด ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไมล์รถอยู่ที่ หนึ่งแสน กิโล เครดิตดีฟรีดาวน์มาพร้อมกับแม็กเดิมนะคะ แม็กเดิมโรงงานนะคะ ยางจัดการเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ที่นี่ไม่ใช่ไม่ใช้ยางเปอร์เซ็นต์นะ จะใช้ของดันลอปมิชลินต่างๆนะคะ เป็นคำนึงถึงความปลอดภัยของคุณลูกค้านะคะ แล้วก็มีระบบ Toyota Safety Sense ให้ด้วยนะคะ เตือนก่อนการชนนะคะ ต่างๆเลยนะคะ ถือว่าตอบโจทย์สำหรับใครหลายๆคนมีกล้องให้รอบคันนะคะ คันนี้ ออปชั่นเขาถือว่าครบนะคะ ป้ายแดงเกือบสองล้านคันนี้ ราคาหายไปค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ปุ่มนะคะ ปุ่ม start รถจะเป็นปุ่ม engine start นะคะ มาพร้อมพวงมาลัย multi function นะ อันนี้ไม่แท้เดิมโรงงาน ไม่มีการกลับสีกอไม้นะคะ มีการตรวจรถให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะคะ รับรองว่าคุณลูกค้าได้รถดีแน่นอน เบาะปรับไฟฟ้านะคะ เกียร์ออโต้ แอร์ออโต้ให้เรียบร้อยนะคะ เบาะหนังเนาะ จะตัดกัน สีดำสีขาวนะคะ จะมีแอร์แบ็กให้นะคะคันนี้ ถุงลมนิรภัยครบทุกจุดเลย เจ็ดจุดเลยนะคะ แล้วก็มีแอร์ให้ครบทุกจุดนะ คันนี้เจ็ดที่นั่งนะคะ สวยมาก ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบมาจัดได้เลยนะคะ คันนี้จะเป็นสีขาว หลังคาดำนะคะ ตัดกับตัวรถสีขาวเนาะ อ่ะ ต่อมาเรามาดูเอ่อโซน MU-X กันมั่งนะคะ ซูซูเอ่อ Isuzu MU-X นะคะ สามจุดศูนย์ Navi นะคะ คันนี้ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะ ผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะคะ ก่อนปล่อยเราไม่ปล่อยรถตามสภาพนะคะ อ่า ไฟจะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้ ถ้าชอบคันนี้ เจ็ดหกสามสี่ ทะเบียนนี้สวยมากนะคะ คันนี้ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถปี สองพันสิบแปด เนาะ นี่ เบาะปรับไฟฟ้าให้นะคะ เป็นภายในจะเป็นออปชั่นสีครีมนะคะ อ่า เกียร์ออโต้ให้นะคะ ปุ่ม ปุ่ม start จะเป็นปุ่ม engine start ให้นะคะ ออปชั่นของเขา แล้วก็จอกลางนะคะ จะเป็นเอ่อวิทยุ เอ่อ จะเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ แล้วก็จะมีจอตรงนี้ นี่ อ่า สำหรับให้น้องๆหนูๆเวลาเดินทางไกลนะคะ ได้ชมกันนะคะ เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ เอ่อ เบาะสามารถพับเก็บของเพิ่มเติมได้อีกเนาะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบคันนี้มาจัดได้เลย ศูนย์แปดศูนย์ สองศูนย์เก้า สี่หนึ่งเก้าหก นะคะ ต่อมาคันนี้เลย Isuzu นะคะ MU-X หนึ่งจุดเก้า Ultimate นะคะ ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ นี่ ออปชั่นไฟนะคะ โปรเจคเตอร์ Daytime Running Light ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กระจังหน้าคมมากคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์รถอยู่ที่ หนึ่งแสน กิโลนะคะ ยางนะคะ เป็นขนาดยาง เอ่อ ยี่สิบ นิ้วนะ แม็กอลอยนะคะ เดิมโรงงานยางเปลี่ยนใหม่ให้แล้วของมิชลินนะคะ เป็นยางปีใหม่ๆให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะ ออปชั่นของเขานะคะ คันนี้เป็น เอ่อ รถนะคะ เอ่อ MU-X เนาะ พอดีรถมันล็อกนะคะ มีเซ็นเซอร์ให้ครบทุกจุดเลยนะคะ นี่สวยมาก เราไปดูอีกคันหนึ่งนะคะ มันเป็น keyless กุญแจ keyless แล้วมันจะล็อกอัตโนมัติ อ่ะ สำหรับใครชอบนะคะ Yaris Cross มาจัดได้ ทะเบียน สามแปดเจ็ดหก มี Cross เรามีให้เลือกเยอะเลยนะคะ คันนี้ก็จัดได้นะพี่ Cross สีนี้มีให้เลือกเยอะ เป็นตัวไฮบริดนะคะ คันนี้ นี่ออปชันของเขานะคะ ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์รถอยู่ที่ หนึ่งแสนกับสามพัน กิโล นี่เลยจ้ะ พวงมาลัย multifunction เบาะปรับไฟฟ้านะคะ เกียร์ออโต้ แอร์ออโต้ให้เรียบร้อยนะคะ สวยมากนะคะ ถ้าชอบมาจัดได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หก นะคะ มีรถให้เลือกเยอะมากนะคะ ถ้าพี่ๆชอบท่านไหนชอบคันไหนแจ้งได้เลย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะ คันนี้นะคะ มีชุดแต่ง อาร์ เอส ให้นะคะ Honda เอช อาร์ วี คันนี้สวยมาก ถ้าชอบมาจัดได้นะคะ หรือ ซี เอช อาร์ นะคะ คันนี้เป็นตัวน้ำมันล้วนนะ หนึ่งจุดแปด มิตรนะคะ ตัวน้ำมันล้วนเลยนะคะ ผ่อนก็จะอยู่ประมาณ แปดถึงเก้าพัน บาทประมาณนี้เลย ผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้รถดีนะคะ ติดต่อยิ้มมาเลย ได้ ได้รถดีแน่นอนนะคะ ยิ้มประจำการอยู่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ ถ้าชอบมาจัดได้เลยค่ะ